สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เป็น วิทยุสมัครเล่นนะครับ เมื่อเห็นเจ้าตัวที่ อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็คงจะ รู้จักคุ้นเคยกันดีนะครับ เจ้าตัวนี้มันก็คือ Linear Amplifier นะครับ หรือว่า Booster ที่เราเรียกเรียกกันนะฮะ หรือว่า Boost เรียกสั้นๆว่า Boost นะครับ ก็หรือว่าเรียกแบบ ก็เรียกว่าเป็น ไม่เรียกตรงๆนะฮะ บางทีเรียกตรงๆมันอาจจะ อ่าเป็นคำที่ว่า คือในภาษาวิทยุสื่อสารนะฮะ บางทีเราต้องใช้โค้ดใช่ไหมฮะ ใช้โค้ดใช้โค้ด คิว ใช้โค้ดวอนะครับ เจ้าตัวนี้ ในภาษาวิทยุสื่อสารก็จะเรียกกันว่ารองเท้านะฮะ คือรองเท้าบูทอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าคนเล่นวิทยุจะรู้ดี นะครับ ก็คือคลิปนี้นะครับพอดีผมไปได้เจ้าตัวนี้มานะฮะ เป็นเก่าเก็บนะครับ เก่าเก็บ คือผมก็เป็น อ่านักเล่นวิทยุคนหนึ่งนะฮะ วิทยุสื่อสารคนหนึ่งในอดีตก็ เล่นมาร่วม ยี่สิบกว่าปีนะฮะ ตั้งแต่สมัยตอนอายุสิบกว่าๆนะฮะ สมัยอายุประมาณสิบห้า สิบหกนะครับ ก็ร่วมยี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ อายุ ก็จะเข้าสี่สิบปีอีกไม่นานนี้นะฮะ นะครับ ก็ก็ได้มาก็เลยจะเอามาทดสอบนะครับ แล้วก็ แกะ รีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะฮะ เพราะว่า บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่า ข้างในมันเป็นยังไงนะฮะ ก็คนท่านที่ไม่ได้เล่นวิทยุก็อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ แต่ท่านที่เล่นวิทยุอาจจะอยากเห็นเนาะนะครับ ยี่ห้อมันก็คือยี่ห้อมันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะฮะ Radio General นะครับ รุ่น เก้าศูนย์ห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ นะฮะ ก็มีภาค อาร์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ภาคดูดสัญญาณหรือว่าภาครับนั่นแหละนะฮะ เปิด อาร์ เอ็กซ์ เพื่อดึงสัญญาณนะครับ ด้านหลังนะครับก็มี Input นะฮะ อาร์ เอฟ in ที เอ็กซ์ นะครับ ก็คือต่อสัญญาณเข้านะฮะ อาร์ เอฟ out เอ เอ็น ที นะครับ ก็คือต่อสายอากาศนะครับ แล้วก็ฟิลอันนี้เป็น อ่า ดี ซี input นะฮะ จริงๆมันต้องมีแจ็คเสียบของมันนะครับ มาเสียบ นะครับสมัยก่อนตัว booster นะฮะหรือรองเท้า ก็เป็นที่นิยมในยุคสมัย วิทยุสมัครเล่นตอนที่ผมเล่นใหม่ๆนะครับ วิทยุ วิทยุ วทอ่ะเรียกว่าวทนะสมัยนั้นนะครับวทก็คือ ย่อมาจากวิทยุท้องถิ่นนะถ้าเรียก ให้ ดูดีหน่อยก็คือวิทยุท้องถิ่นนะฮะ แต่ว่าถ้า เรียกอย่างหนึ่งก็นะนั่นแหละนะฮะตามที่เข้าใจคนเล่นวิทยุเข้าใจนะฮะวิทยุวทสมัยก่อนใช้กัน นะครับ เพราะว่าสมัยนั้นเครื่องโมบายนะฮะ เครื่องที่เราเรียกว่าเครื่องโมบายหรือว่าเครื่อง เอ่อที่เป็น base station นะฮะหรือเครื่องประจำที่มีราคาค่อนข้างแพงสมัยนั้นก็หา หาซื้อได้ยากด้วยราคาแพงโดยส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องประมาณนี้นะฮะสมัยก่อนเล่นกันเยอะ ไอคอม สอง จี ตัวนี้ก็ ผมก็ได้มาตั้งแต่สมัยเริ่มเล่น วิทยุวทวิทยุท้องถิ่นใหม่ๆนะครับตัวนี้ก็อายุร่วมยี่สิบปีเหมือนกันอยู่กับผมมาซื้อมาเป็นมือสองนะฮะ ก็เป็นเครื่องมือสองมาสภาพนี้เลย นะครับมาอยู่กับผมก็ยังคงสภาพเดิมมายังไงก็อยู่อย่างนั้นนะฮะว่าว่าผมไม่ได้เอามันไปไหนนะครับ ก็อาจจะมีพกพาบ้างในช่วงแรกๆนะฮะหลังๆมาก็วางทิ้งอย่างเดียวเพราะว่า ก็ไม่ค่อยได้ คือพูดง่ายๆไม่ค่อยได้หยิบได้จับวิทยุแล้วนะฮะว่าว่ามาเล่นอย่างอื่นแทนนะครับเล่นโซลาร์เซลล์เล่น คอมพิวเตอร์สมัยนั้นก็วิทยุไม่ได้หยิบจับนะครับ แต่วันนี้ก็จะมารื้อฟื้นความหลังกันหน่อยมาดีได้ตัวนี้มาราคาไม่แพงนะ ก็เลย เดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ความถี่ในการทดสอบเนี่ยนะฮะก็อยู่ในช่วงย่านวิทยุสมัครเล่นจนถึงหนึ่งห้าศูนย์นะครับก็เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวเราดูสเปคตัว เจ้าตัวนี้กันหน่อยนึงนะฮะ นะครับมันเป็นบริษัท อันนี้เป็นเป็นชื่อบริษัทมันหรือเปล่า เอ อาร์ ซี ผมไม่ไม่ค่อยรู้นะฮะไม่มีความรู้เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ เป็น VHF Amplifier นะฮะใช้ ไฟเลี้ยง สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ Output Power อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ Input Power อยู่ที่ ห้า วัตต์นะครับความถี่ตัวความถี่นะมันลดมันมันลบไปแล้วนะฮะผมก็ไม่รู้ว่า อ่ามันทำงานได้ดีที่ความถี่ไหนนะครับแต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็น ช่วงย่านความถี่วิทยุสมัครเล่นนะฮะหนึ่งสี่สี่ ถึงหนึ่งสี่หก เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้เป็น serial number ก็ลบๆไปแล้วช่วงนี้นะฮะมันเป็นเป็นของเก่ามือสองนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันนะฮะเปิดดูข้างในกันว่าวงจรหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ มีน็อตสี่ตัวนะครับถอดน็อตสี่ตัว แล้วก็ฝาครอบเทมันออกไปขออภัยนะฮะไม่ค่อยถนัดมือเดียว โอเค นี่นะครับภายในมันนะฮะ มีโลโก้ ARC นะ อยู่ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นยี่ห้อมันหรือเปล่า ยี่ห้อ ARC แต่ไอตัวนี้ Radio General อาจจะเป็น อ่าเป็นแปลว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะนะครับ ก็ดูจากสภาพเนี่ยยังไม่เคยซ่อมนะฮะยังไม่ไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับเพราะว่ายังไม่มีรอยบัดกรีตรงไหนเลยนะครับก็น่าจะเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะฮะ นะครับ นะครับมาดูตัวหัวใจสำคัญมันนะฮะ ใช้ พี เอ นะครับหรือว่าตัว ขยายกำลังส่งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเอาตัวนี้หลบนิดนึงนะครับ เบอร์ สอง เอส ซี สองเจ็ดแปดสอง นะครับ อันนี้คือที่เราเรียกกันว่า พี เอ นะฮะหรือ Power Amp นั่นแหละภาค Power Amp นะครับภาคไดนะฮะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับเบอร์ C ถ้าเต็มๆมันน่าจะเป็น สอง เอส ซี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ ตัวนี้เป็นไดตัวนี้เป็น อ่า พี เอ นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะฮะเป็นในส่วนของภาค อาร์ เอ็กซ์ นะฮะใช้ MOSFET สี่ขาตัวนี้นะ เบอร์อะไรก็ไม่ทราบนะครับ วงจรก็ไม่มีอะไรมากนะฮะสำหรับ ตัว Linear Amplifier ตัวนี้นะฮะวงจรก็มีอุปกรณ์ไม่มากนะครับมีอยู่เพียงเท่านี้แต่ว่า ลายวงจรก็ออกแบบมาค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ อ่ะครับก็ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันยังไม่ต้องใส่ฝาครอบนะเดี๋ยวค่อยใส่ผมใส่ทีหลัง เรามาเทสกันนะครับต่อไฟเข้าก่อน ไฟเข้าผมใช้ ปาก ก็จะลำบากลำบากนิดนึงนะฮะไอ้มือจับกล้องอีกมือ ก็ ต่อสายนะครับไม่รู้ว่าจะช็อตหรือเปล่า โอเคนะฮะใส่ สาย สัญญาณนะครับอันนี้เป็น output นะฮะ output ผมผมต่อไว้กับ ตัววัดกำลังส่งนะฮะหรือว่าที่เรียกกันว่า เอช ดับเบิลยู อาร์ นะฮะยี่ห้อ Diamond รุ่น เอส เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ อันนี้เป็นเป็นเครื่องเอเป็นของไต้หวันนะฮะรุ่นแรกๆออกมาเป็นของญี่ปุ่นนะครับคนที่คนนิยม นิยม ที่เป็นพิมพ์นิยมพูดง่ายๆว่าถ้าคนเล่น สะสมนะครับ เขาจะหาแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นรุ่นเข็มสั้นนะฮะ ส่วนรุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นหลังๆที่ออกมาย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่ ไต้หวันนะครับมันจะเป็นรุ่นเข็มยาวนะฮะ เป็นรุ่นเข็มยาวแต่บางท่านเคยเห็นบางท่านเอา ไปรีวิวบอกว่าเป็นของปลอมนะครับเห็นเคยเห็นอยู่สมัยยุคแรกๆบอกว่าอันเนี้ยเป็นของเลียนแบบไดมอนด์นะครับ ไดมอนด์ต้องเข็มสั้นต้องนู่นนี่นั่นนะฮะแต่จริงๆแล้วรุ่นเนี้ยไม่ใช่เลียนแบบนะฮะ ก็เป็นไดมอนด์แท้นี่แหละแต่ฐานการผลิตเขาย้ายไป อยู่ที่ไต้หวันมันเลยออกมา ไม่เหมือนรุ่นแรกๆนะครับก็คืออาจจะเปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนพิมพ์แม่พิมพ์ใหม่นู่นนี่นั่นนะฮะก็เลยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ เอส ดับเบิลยู อาร์ ตัวนี้ไม่มีปลอมนะครับของยี่ห้อไดมอนด์นะครับ ส่วนของไกว่านะฮะบางคนบอกไกว่าปลอมไกว่าก็ไม่ปลอมนะฮะอันนั้นก็เป็นยี่ห้อเขานะครับเป็นยี่ห้อ ไกว่าเคียวว่านะฮะมีหลายยี่ห้อที่หน้าตาเหมือนกันแต่ว่าพวกไกว่าเคียวว่าจะเป็นรุ่น เอส เอ็กซ์ สี่ร้อย นะครับ เขาไม่มีรุ่น เอส เอ็กซ์ สองร้อย นะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ บางทีคนที่จะรีวิวที่จะเผยแพร่ก็ต้องหาข้อมูลให้ดีก่อนนะฮะไม่งั้นก็บางที เกิดความผิดพลาดขึ้นได้นะครับ ต่อแล้วนะฮะผมใช้ตัวนี้เป็น switching นะครับที่ดัดแปลงมาจาก power supply คอมนะครับก็ on switch ปรับแรงดันไว้ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับตามสเปคของตัว Linear Amplifier นะครับ ส่วนตัว เครื่อง ICOM สอง จี ตัวนี้ Handy นะครับ กำลังส่งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักสี่ สี่วัตต์นะฮะเพราะว่าผมจ่ายไฟจากตัวนู้นนะฮะ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับถ้าจ่ายที่ สิบสามจุดแปด มันก็จะอยู่ประมาณประมาณหกวัตต์นะฮะ แต่ผมจ่ายแค่ สิบสองจุดห้า กำลังส่งที่ผ่านตัว booster ไปแล้วนะฮะมันจะมีค่าความสูญเสียนะครับส่วนหนึ่งในวงจรนะครับเพราะฉะนั้น มันจะเหลือเท่าไหร่ลองดูนะฮะเมื่อผ่าน booster ไปแล้วนะครับอันนี้มันส่งเอานี้ส่ง low อยู่นะฮะ นี่ครับเหลือประมาณสองวัตต์หน่อยๆเอง อ่าเมื่อมันผ่านตัวนี้ไปแล้วนะฮะ จริงๆแล้ว มันจะอยู่ประมาณสักประมาณสี่วัตต์นะครับก็สูญเสียไปเยอะพอสมควรแต่ว่าในกรณีที่เราใช้ตัวเนี้ยนะครับเวลาเราใช้งานเราต้องเปิดมันอยู่แล้ว นะฮะ ถ้าเราไม่เปิดมันเนี่ย นะครับกำลัง จากตัวเครื่องมันจะสูญเสียหลายหลายวัตต์อยู่นะครับ ทีนี้นะครับลองดู ลองเปิดสวิตช์ on นะฮะ on แล้วนะฮะมีไฟสีส้มติดนะครับ ถ้าเราเปิด อาร์ เอ็กซ์ นะฮะไฟดวง อาร์ เอ็กซ์ ก็จะติดหมายถึงว่า ตอนนี้ ในภาค อาร์ เอ็กซ์ ของมันเนี่ย ดึงสัญญาณที่สัญญาณที่มาอ่อนๆมาขยาย นะครับแต่ว่า จากการ ที่ผมเคยใช้งานมาเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็จะดึงสัญญาณ ความถี่ข้างเคียงมาด้วยก็คือมันมันอาจจะขยาย ขยายสัญญาณอ่อนๆได้แต่ว่ามันก็ดึงก็เรียกว่าที่ที่เราเรียกว่าเฟดอะนะฮะถ้าคนเรียกวิทยุจะเรียกว่าเฟดหรือสัญญาณรบกวนเข้ามาด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ S meter ตัว S meter ขึ้นเต็มจอแต่ว่าสัญญาณอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็พอช่วยได้นะฮะพอช่วยดึงสัญญาณอ่อนๆเข้ามาได้อยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะส่ง low ก่อนนะฮะ นะฮะส่ง low ความถี่อยู่ที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์นะครับอันนี้เป็นการทดลองด้วย dummy load นะฮะไม่มีการออกอากาศใดๆนะครับต้องแจ้งก่อน ใช้ dummy load นะครับ ก็กดคีย์ไม่มีการแพร่กระจายคลื่นออกไปแต่อย่างใดนะฮะอาจจะแพร่กระจายอยู่ระยะประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับ อันนี้ low นะครับ นี่นะเดี๋ยวเราลองดูกำลังวัตต์กัน ผมปรับ scale range ที่ยี่สิบวัตต์นะฮะ นะครับ low มันออกอยู่ที่สิบห้านะฮะ low เครื่องนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วัตต์เท่านั้นนะฮะ ไอคอม สอง จี ตัวนี้ low ผมปรับไว้แค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเข้า ศูนย์จุดห้า เนี่ยออกอยู่ที่สิบห้าวัตต์ ออกยี่สิบแล้วนะฮะแสดงว่าแสดงว่าขั้วนี่หลวมนะครับ อ่ะ ขั้วมันไม่ค่อยดีนะฮะมันเก่าค่อนข้างเก่านะครับ สิบห้า พอขยับขั้วมันก็จะขึ้นหน่อยหนึ่งเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนึงนะฮะพอดีลูกค้าซื้อของ โอเคนะฮะมาต่อกันพอดีลูกค้ามาซื้อของขออภัยตัดคลิปไปขายของก่อน นะครับโลจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัตต์นั่นแหละถ้าขั้วมัน มันไม่ค่อยสะอาดนะฮะผมไม่ได้ใช้นาน อ่าตอนนี้อยู่ที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง high ที่ตัวเครื่อง handy นะฮะ นี่นะครับ high แล้วนะฮะตั้ง range ที่สองร้อยนะครับ ลองดูนะฮะ ออกอยู่ที่เก้าสิบวัตต์นะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์นะฮะ ผมคว่ำหาความเครื่องไว้อย่างนี้ดีกว่า ยังไงดีจะได้มองเห็นนะครับ นี่นะฮะ ออกอยู่ที่ห้าสิบวัตต์นะฮะกินกระแสอยู่ที่สิบห้าแอมป์ นะครับทีนี้ผมจะเปลี่ยนความถี่ไปที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะฮะ หนึ่งสี่ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ ออกอยู่ที่เก้าสิบเหมือนกันนะฮะสเปคเขาบอกร้อยหนึ่งนะครับประมาณร้อยแต่ต้อง input ห้าวัตต์นะฮะแต่ตอนนี้ input มันอยู่ประมาณสี่วัตต์นะครับ ผมเปลี่ยนความถี่ไปที่หนึ่งสี่หกหนึ่งศูนย์นะฮะ หนึ่งสี่หกหนึ่งศูนย์ออกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ ขาดหนึ่งร้อยไปนิดๆนะฮะ ผมเปลี่ยนความที่ความถี่ไปที่หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์นะฮะ หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์ออกร้อยกว่านะครับ แต่ผมจะกดคีย์ยาวไม่ได้นะฮะเพราะ dummy load นะครับ dummy load มันทนได้แค่ประมาณยี่สิบวัตต์นะฮะ แต่ว่ามันรับ มันทนได้ชั่วขณะเนี่ยมันได้ได้ ได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าถ้ากดยาวๆมันจะร้อนจนตะกั่วละลายนะฮะเปลี่ยนความถี่ไปที่หนึ่งสี่แปด นะครับสี่แปดหนึ่งศูนย์นะครับ ออกเกือบร้อยสิบวัตต์นะฮะ หนึ่งสี่เก้าหนึ่งศูนย์นะครับสี่เก้าหนึ่งศูนย์ ออกเกือบร้อยสิบวัตต์นะฮะ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์นะฮะ ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ออกเกือบร้อยสิบวัตต์เช่นกันนะฮะประมาณร้อย ร้อยห้าวัตต์นะครับ หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ประมาณร้อยหนึ่งนะฮะ ร้อยหน่อยๆนะฮะ ห้าสองหนึ่งศูนย์ช่องนี้มีสัญญาณรบกวนนะครับ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยนะฮะ หนึ่งห้าสามหนึ่งศูนย์นะฮะ หนึ่งร้อยนะครับอ่าไม่ถึงร้อยแล้วนะฮะหนึ่งห้าสี่หนึ่งศูนย์นะครับ เริ่มตกมาแล้วอยู่ที่ประมาณเก้าสิบนะฮะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์นะฮะ อยู่ที่เก้าสิบนะฮะ หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์นะครับ เริ่มตกลงมาแล้วนะฮะ ก็ ที่ทำงานได้ดีนะครับก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งสี่หก จนถึงหนึ่งห้าหนึ่งห้าหกนะฮะ แบนด์วิดท์ น่าจะอยู่ในช่วงนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้ในช่วงความถี่วิทยุสมัครเล่นนะฮะจนถึงหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าหกนะครับแต่ถ้ามากไปกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมไปที่ ห้า ที่ย่านหกนะฮะ หนึ่งหกศูนย์นะครับเหลือเท่าไหร่ เหลือเจ็ดสิบนะฮะ นะครับพอขึ้นไปย่านความถี่สูงก็ กำลังก็จะลดลงเพราะว่าแบนด์วิดต์จะอยู่ในช่วง หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หกเนอะที่จะออกเต็มร้อยนะครับ หนึ่งสี่สี่ แล้วลงมาที่หนึ่งสี่สามหน่อยหนึ่งนะฮะหนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สามก็ยังได้อยู่แปดสิบนะฮะ ที่ดีก็คือหนึ่งสี่หก นะครับออกหนึ่งร้อย นะครับก็โอเคเลยฮะอยู่ในสเปคเลยนะฮะถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพที่เป็นมือสองแล้วก็สภาพค่อนข้างที่จะ อ่าไม่คนใช้ไม่ค่อยรักษานะครับก็สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเอาไปใช้งานยังไงเนาะมันเป็นรอย นะครับเพราะจริงอ่าอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ประจำที่นะหรือว่าติดตั้งในรถยนต์บางคนเอาไปติดตั้งในรถยนต์แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะไป ไปโดนอะไรมาถึงขนาดนี้ นะครับก็อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อย สวยสักเท่าไหร่แต่ว่าการใช้งานยังปกตินะฮะกำลังเอาพุตยังออกปกตินะครับก็แสดงว่า มันค่อนข้างทนนะฮะกำลังกำลังส่งก็ไม่ตกเลยนะครับ น่าจะผ่านการใช้งานมาพอสมควรแล้วเหมือนกันนะฮะคิดว่านะครับแต่กำลังส่งยังอยู่ในช่วงตามสเปคเลยคือหนึ่งร้อยวัตต์ นะครับ ก็โอเคก็คงจะเอามา เอามาทดสอบรีวิวให้ดูกันเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่ามันไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้ออกอากาศแล้วนะฮะทุกวันนี้ ก็ ไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นไปคุยวิทยุแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เอามาเก็บไว้นะฮะเป็น หรือเอามาสะสมไว้นะครับ เผื่อสักวันหนึ่งนะฮะเราขัดสนจนยากนะครับ <laughs> อาจจะเอาอุปกรณ์พวกนี้ ไป ปล่อยทำทุนนะฮะมันก็พอที่จะช่วยเหลือเราได้สักช่วงหนึ่งแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ขัดสนอะไรก็เก็บไว้นะฮะเหมือนบางท่านที่เก็บสะสมไว้นะครับเอาไว้ เอาไว้ดูนะฮะว่าโอเคเรามีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ในครอบครองนะครับเราก็นั่งดูนั่งเอามาหยิบมาลูบมาคลำมาทดสอบมันก็ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของคนที่ชอบ นะฮะชอบชอบทางเกี่ยวกับพวกนี้เนาะนะฮะคนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่เข้าใจเราหรอกนะครับว่าเอ้ยจะมามีไว้ทำไมสะสมไว้เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่คนชอบ ก็ ก็มันก็อีกมุมมองหนึ่งนะฮะแล้วแต่มุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อ่าผมมีอีกตัวหนึ่งนะฮะอ่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้า นะครับ เอาไว้ตรงไหนดีนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ไดว่านะฮะยี่ห้อไดว่ารุ่นพิมพ์นิยมเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แอล เอ สองศูนย์แปดศูนย์ เอช นะครับ ก็ตัวนี้แต่ตัวนี้เคยซ่อมแล้วนะฮะ ผมเป็นคนซ่อมเองด้วยนะฮะเพราะว่ามีปัญหาในส่วนของภาคได นะครับ ภาคไดเสียนะครับแล้วก็มีปัญหาในส่วนของ อตัว เขาเรียกตัวอะไร C ปรับค่าได้นะฮะ ที่เอาไว้กำหนดย่านความถี่นะครับมันเสียก็เคยผ่านการซ่อมแล้วนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็ทิ้งไว้ หลายปีนะฮะหลายหลายปีหลายปีอยู่น่าจะร่วม หกเจ็ดปีแล้วไม่เคยที่จะเปิดมันใช้งานนะครับ ไม่รู้ว่ายังใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็หยิบมาเอามาเพื่อให้ดูว่าเดี๋ยว มีโอกาสผมจะมาแกะ ข้างในมันแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่ามันทำงานได้ แบนด์วิดต์ได้กว้างแค่ไหนนะครับ กำลังส่งยังเหลือตามสเปคหรือเปล่าแต่ตอนที่ผมซ่อมนะฮะกำลังส่งยังอยู่ตามสเปคนะฮะอยู่ที่แปดสิบวัตต์ นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็น Linear Amplifier นะฮะสองศูนย์แปดศูนย์ก็คือรุ่น อ่าแปดสิบวัตต์นะฮะทำงานที่ ย่านวิทยุสมัครเล่นนะครับคือหนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสี่หกนะฮะแต่ว่ามันสามารถปรับได้นะครับ ปรับตัว C ปรับค่าได้ ภายในมันนะฮะเพื่อที่กำหนด อ่าก็เรียกว่ากำหนดย่าน ความถี่ในการใช้งานนะฮะสมมติว่าเราต้องการไปใช้ย่านที่สูงกว่านี้นะฮะเราสามารถปรับได้เพื่อให้ กำลังส่งมันไปออกดีในช่วงนั้นนะครับก็ ถ้าที่ผมเคยลองนะฮะหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์เนี่ยเราสามารถปรับให้มันออกได้แปดสิบวัตต์ตามตามสเปคนะครับแต่ตอนเนี้ยผมปรับไว้ในย่านวิทยุสมัครเล่นก็คือมันจะออกที่แปดสิบวัตต์ในย่านวิทยุสมัครเล่นถ้าความถี่สูงขึ้นไปหรือต่ำลงมากว่านั้น กำลังวัตต์มันก็จะลดลง นะครับ ก็ต้องเอาไว้ถ้ามีโอกาสนะฮะ มีโอกาสว่างๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่ สำหรับตัวนี้นะนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การ รีวิวเชิงทดสอบนะฮะ Linear Amplifier นะครับ Radio General นะฮะ หรือว่ายี่ห้อน่าจะเป็น ARC นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ก็ ต้องขออภัย เพื่อนๆไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ